สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เศร้า ลูกสาวนาท ภูวนัย นักแสดงอาวุโส เผยกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณพ่อ จากการจากไปของนักแสดงอาวุโส นาท ภูวนัย หรืออุดมพร คชหิรัญ ที่เสียชีวิตลงอย่างสงบ เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ณ วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร ล่าสุด ตู่จารุศิริ ลูกสาวของนาท ภูวนัย ได้ออกมาเปิดกำหนดการพิธีพระราชทานเพลิงศพ ณ เมรุวัดมัชมันติการาม หรือวัดน้อย ซอยวงสว่าง สิบเอ็ด แขวงวงสว่าง เขตบางซื่อ กรุงเทพมหานคร วันเสาร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น สวดพระอภิธรรม ศาลาหนึ่ง วัดมัชมันติการาม และวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น เชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ